ครับผมก็ก็โอเคนะฮะเพราะว่าก็ละครก็เพิ่งจบไปก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยก็ดีใจครับเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนก็สนุกกับการถ่ายทำสนุกกับกับกับละครเรื่องนี้มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับ
อืม
นี่ถือว่าเป็นเรื่องทิ้งทวนเลยมั้ย
ก็ครับผมก่อนหมดสัญญาช่องสามครับ
อืม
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 แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างชีวิตเป็นนักแสดงอิสระต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ยังไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะครับผมก็เอ่อตอนนี้ก็มีละครหนึ่งเรื่องที่จริงๆใกล้จะเปิดกล้องแล้วแต่ติดโควิดก่อนก็เลยยังไม่ได้เปิดครับผมเดี๋ยวรอ
อืมยังไม่ได้เปิดตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆเพิ่ง fitting ไป
อื
ครับผม
มบอกได้หรือยังคะว่าตอนนี้อยู่ช่องไหนอะไรยังไง
ครับผมก็เป็นละครของช่องวันนะครับผมครับ
จ้าจ้า
มึงทำการบ้านแบบเนี้ย
<laughs>
ตอบ
พี่ถามโปรย
โปรย
อ๋
ไหมเออเป็นยังไง
โปรยโปรย
อ
บ้างแบบเออ fitting ไปแล้วบอกได้ยังคะว่าชื่อเรื่องอะไรยังไงอ่ะ
ครับ ชื่อเรื่องไม่แน่ใจนะครับผมแต่แต่ fitting ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับ
อ่า ได้ได้ข่าวว่าอันนี้คือประกบนางเอกเบอร์ใหญ่ด้วย
<laughs>
อันนี้ได้แค่ตอบคนเดียวหรือพี่เราจะพูด
ไม่ยอมพูดเลยไหม ไม่ก็ให้พี่เคนพูดไง
เออเออ
เออเติมมาก่อน
เคนบอกว่ายังพูดไม่ได้
ครับผม
ถือว่าพี่เป็นคนถามแล้วกันว่าเออเห็นประกบนางเอกเบอร์ใหญ่ด้วย
ครับผมก็ก็ก็เป็นนางเอกที่เอาของช่องวันที่ทุกคนได้เห็นละครของเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่ยังบอกไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเขาก็บอกเขาก็มีออกไปแล้วนะเล่นกับวิวครับเล่นกับวิวครับเออ
สบายใจอย่างมึงอะ
พี่เคนเอาถึงเอาเรื่องร้านเรื่องร้านบ้าง
แต่
ครับเรื่องร้านอาหารใช่ไหมฮะก็เพิ่งถูกถูกแบบไม่ให้นั่งนั่งในร้านไปพวกเราก็มาลุย
ที่แบบ
Delivery
ครับ
แต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อ Delivery มีการตอบรับดีกว่าครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักร้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีการส่งที่เอ่อมากขึ้นเราก็เอาคนของตัวเองเนี่ยส่งด้วยนอกจากจะเป็นแบบ Delivery ที่ตามแอปต่างๆแล้วก็ยังมีคนของเราเนี่ยโทรมาทางร้านแล้วเราก็เอาคนของเราส่งได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เพิ่มช่องทางการส่งไปครับ
เหมือนรอบนี้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดีกว่าเดิมนิดนึงครับผมแต่ก็ยังยังไม่มันก็ไม่ดีเหมือนเปิดร้านหรอกเนาะใช่ก็ก็ต้องสู้กันไปครับอืม
อืม
เคนต้องไปดูแลเองด้วยไหมทำไงบ้าง
ก็จริงๆก็ช่วยช่วยโปรโมทครับแต่เรื่องร้านเนี่ยก็จะเป็นทิมมี่กับเอสที่ดูแลมากกว่าส่วนผมก็จะแยกตัวออกมาทำต้นไม้เยอะกว่าครับช่วงเนี้ยใช่ฮะ
อืมเรื่องยอดเรื่องอันนี้มันมันตกไปเยอะขนาดไหนครับ
อย่างโควิดรอบนี้
ก็เอ่อคิดว่าประมาณน่าจะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืมก็ผมว่าจริงๆก็เป็นทุกๆร้านนะฮะก็ ก็ต้องต่อสู้กันไปครับก็ต้องรอรอดูครับว่าอีกสักสองสามเดือนข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่แต่คือณตอนนี้ก็คือยังดูแลลูกน้องอยู่ไม่ได้ไป
อืมแต่ก็
ใช่ครับยังทุกคนยังยังทำงานอยู่เหมือนเดิมครับ
อืมไม่ได้เครียดใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ค่ะใช่ร้านที่มีคนติดโควิดไหมร้านเดียวกันไหมหรือว่าอีกร้านนึง
ที่มีคน
อันนั้นคือร้านกาแฟ
มันแค่กาแฟ
เข้าใจ
ร้านกาแฟครับแล้วเราก็ให้พนักงานเราไปตรวจหมดแล้วก็โอเคไม่มีอะไรเพราะว่า
คาเฟ่
เหมือนเขาแค่มาซื้อเทคเอา a y ออกไป ร้านเราก็มี มีแบบมีฉากกั้นมีอะไรแบบว่า แบบดูแลปลอดภัยอะไรเงี้ยก็ พนักงานก็ไม่น่าจะสัมผัสแต่เราก็ให้ไปตรวจเพื่อความชัวร์อะไรเงี้ยเราก็สั่งกักตัว กักตัวสิบสี่วันครับรอดูอาการอีกที
ตอนนี้ครบสิบสี่ยัง
ตอนนี้ยังครับแต่ใกล้ครบแล้วครับใกล้ครบแล้วก็ยังไม่มีอะไรครับ
อืมแสดงว่าสำหรับรอบนี้เราสามารถปรับตัวได้
ดีขึ้นนิดนึง นิดนึงนะครับนิดเดียวครับแต่ก็แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับอืม
อันนี้คือแผนว่าถ้าครบแล้วคือจะเปิดร้านตามปกติเลยไหมครับหรือว่า
ก็จริงๆก็เปิดปกติแล้วนะครับเพราะว่า มีพนักงานที่เขาไม่ได้เข้าวันเดียวกันอยู่เหมือนกันก็สลับกะกันไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีพาร์ทไทม์ที่ ที่ไม่ได้เข้าวันนั้นด้วยครับผมอืม
อืม
อันนี้เข้าใจถูกไหมคะคือร้านข้าวก็คือเปิดปกติที่เป็น เดลิเวอรี่ แต่ที่ร้านที่ปิดนี่คือคาเฟ่
คาเฟ่กับข้าวตอนนี้เปิดหมดแล้ว
เปิดหมดแล้ว
เปิดแล้ว
แต่พนักงานที่อยู่วันเดียวกันกับ คนที่เขาติดเนี่ยเราให้ไปตรวจคือทุกคนที่เป็นพนักงานเราให้ไปตรวจแล้วก็แล้วก็กักตัวแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมไม่ได้ไม่ได้มี
จริงๆเราเครียดไหมคะเพราะมันก็ค่อนข้างกระทบกับภาคกับธุรกิจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ตกใจนะครับแต่เราก็พยายามทำทำตามรูปแบบให้ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ทำความสะอาดร้าน ให้ไปตรวจให้กักตัว ผมคิดว่าอืมแล้วตอนนี้ยิ่งนั่งในร้านไม่ได้ด้วยผมก็คิดว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
อืม
ไม่ต้องมีคนต้องมาเสี่ยงด้วยก็ Delivery กันไปครับ
ครับ
อืม อ่ะ
อ่ะ
ฮะเรื่อง
ถามถึงเรื่อง
เพราะ
เรื่องลูก
บทจะเออ
รูปอ๋อครับ
เรื่องลูก
สรุปแล้วคือ เขามาเล็งว่าเป็นคู่เราว่าเอสเธอร์ลบรูปคู่หมดเลยตรงนี้เคนว่าใช่ใช่คือ
ใช่ใช่ ใช่คือเขาไม่ได้ลบครับเขาแค่แบบซ่อนไว้ครับ
อืมมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เออ
มันเกิดจากอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวนต้นยต้นไม้เยอะเกินไป
งอน
เรียกว่างอนกันแล้ว
<laughs> ใช่อาจจะแบบไม่มีเวลาแบบแบบเล่นกับเขามั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แค่นั้นเลยไม่มีอะไรครับ
เออ
<laughs>
แล้วแล้วเราได้มีเคลียร์มีง้อเขาหรืออะไรแบบ
ก็ก็ก็จริงๆก็เคลียร์หมดแล้วครับผมก็ไม่รู้ด้วยครับผมก็เพิ่งรู้วันวันเดียวกับที่ออกข่าวแหละครับ
เออ มันก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณอะไรเตือนเรามา
ก็เหมือนจะมีนิดนึงแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบไปแบบโฟกัสมากเพราะว่าคิดว่าแบบ เออช่วงนี้แบบเหนื่อยเหนื่อยแบบเรื่องนู้นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นแบบผู้ชายโง่ๆครับผม
แล้วคุยกันครั้งนี้เรามีข้อตกลงกันไหมครับว่าเฮ้ยต้องมีแบ่งเวลาให้ยังไงบ้างเออ
หรือเขามีตัดพ้ออะไรไหมว่ารักต้นไม้มากกว่ารักน้องเหรอ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ก็แต่เขาก็เข้าใจแล้วครับก็เข้าใจแล้วก็ก็คุยกันแล้วครับไม่มีอะไร
จริงๆปกติมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะการงอนกันอะไรกันอย่างนี้สำหรับเราคู่เราเลย
ปกติครับแต่แค่แบบ
อืม
ครั้งนี้เขาแบบเขาบอกว่าเขาก็ทยอยลบทีละรูปนะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ลบ
เหมือนมีเขาดาว
ได้
เหมือน
เหมือนตามทันบน
ได้ยินได้ยินเรารู้สึกยังไงบ้างตกใจใจหายไหมอืม
ก็รู้สึกว่าแบบ เขาก็แบบอ้าวเนี่ยได้ดู ไอ จี บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกไม่ค่อยได้ดูเลยแบบเปิดแต่ ไอ จี ต้นไม้ครับ ก็
อันนี้ถือว่าเขาเป็นงอนแรงที่สุดในชีวิตนะฮะ
ก็รู้สึกแรงนะฮะก็แบบเขาบอกเนี่ยไม่ได้ลบทีเดียวนะแบบค่อยๆลบทีละรูปทีละรูปแบบ ไม่รู้แบบจะสังเกตหรือเปล่าสุดท้ายก็เกือบหมดอ่ะ ก็ไม่รู้ไม่รู้อยู่ดีครับ ก็โอเคครับก็ไม่อะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าก็รู้ว่าน้องก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเองก็ก็ไม่ได้อะไรครับ
อืม
ก็ ก็คุยกันครับก็ไม่ได้ง้อแบบอะไรมากมายก็คุยกันบอกว่าเออโอเคต่อไปแบบจะ balance เวลาใหม่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จะเล่นกับน้องมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบ
แสดงว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเราเลิกกันนะพี่อะไรอย่างงี้ไม่มี
บอกไม่มีครับไม่มี
อืม
แบบชิลๆครับ
มันทำให้เคนต้องจัดตารางชีวิตใหม่ยังไงบ้าง
ก็ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแค่ แค่เหมือนแบบเออแบบแบบคุยแบบ take action กันมากขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างอาทิตย์หนึ่งเขาแบบเขาขอไหมต้องอยู่กับกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่เลย
ไม่ได้ขอครับเขาบอกทุกอย่างก็ก็เหมือนเดิมเขาเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่แต่ไม่ได้ยื่นว่าต้องเลือกระหว่างหนูกับต้นไม้
<laughs> ไม่ไม่ ไม่ฮะไม่ก็เออ ช่วงนั้นเขาอาจจะแบบรู้สึกว่า ยังทำความเข้าใจไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ทำความเข้าใจกับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือทำความเข้าใจได้แล้วก็โอเคคบกัน
แฟนคลับสบายใจได้เนอะเพราะว่าตอนข่าวลือมาหูถึงขั้นแบบหลายคนตกใจเลยอะว่า
อืมแล้วพอไปดูไอจีประกอบกับรูปหายหมดเหลือแต่รูป
เออ
ผมยังงงอยู่เลยยังแบบว่าไปดูต้นไม้ด้วยกันอยู่เลยแบบเอ้า
คู่ที่เป็นพรีเซนเตอร์
อะไรวะ
แสดงว่ามันเป็นคลื่นใต้น้ำมาเงียบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ แต่ก็โอเคเขาก็เข้าใจแล้วผมก็เข้าใจแล้วก็จบครับไม่มีอะไร
อืม
ก็เลยไปเล่น TikTok ด้วยกัน
ก็ไปเล่น TikTok ด้วยกันแทน
สยบเนาะ
ก็ จริงๆเขาก็ชวนผมหลายรอบแล้วแหละแล้วผมก็แบบว่าเอ้ยถ้ามันเต้นไม่เป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นแบบว่าเพราะว่าผมเขาชวนผมเล่นผมก็ไม่ค่อยเล่นผมชวนเขาเล่นเขาก็ไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ย อาจจะชวนเล่นกันไม่ค่อยถูกจังหวะ
อืมอืมจริงๆพามีการพาเขาไปที่สวนเราบ้างมั้ยพาไปดูพาไปดื่มด่ำธรรมชาติ
ก็ช่วงนี้ก็ร้อนนะครับก็แค่ผมไปคนเดียวก็จะเป็นลมอยู่แล้ว <laughs> ก็สงสารเขาอะไรเงี้ยก็บางทีเขาก็ก็ดูสวนที่แบบที่ที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยที่ สวนที่ที่ที่ผมทำไว้แบบไม่ใช่ขนาดใหญ่อะครับ ส่วนถ้าไปสวนใหญ่คือผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วก็จะยิ่งไม่มีเวลาอีกหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเข้าใจแล้วไม่มีอะไรครับ
อืม แล้วเขาจะกลับมาคืนรูปเราเมื่อไหร่หลังจากซ่อนไปนาน
มันไม่ได้ถามเลยครับ ผม ไม่ได้แบบซีเรียสอะครับ คือจะคืนหรือไม่คืนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็คืนครับไม่มีอะไรครับ
ถ่ายใหม่
ใช่ใช่แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ